สวัสดีเนอะมื้อนี้คอยสิมาแนะนําวิธีการปลดล็อกรหัสหน้าจอของโทรศัพท์ Vivo Y91i เนาะเฮาเริ่มรหัสผ่านแล้วเฮ็ดยังบ่ได้เนาะตอนนี้แล้วมื้อนี้คอยสิมี วิธ er ีการปลดล็อกโดยการใส่โปรแกรมเฟดทูนคือเก่าเนาะโปรแกรมตัวโปรแกรมตัวนี้คือเก่าเนาะใส่สบายสามารถดาวน์โหลดได้เนาะเดี๋ยวคอยสีปะลิงดาวน์โหลดอยู่ใต่คลิปวิดีโอของคอยเนาะต่อไปเข้ามาเริ่มกันเลยเนาะ ปิดเครื่องโทรศัพท์หลังจากนั้นให้ปิดแอนตี้ไวรัสเนาะหลังจากเขาดาวน์โหลดไฟล์ฟโปรแกรมที T C M ปลดลลอกปิดแอนตี้ไวรัส ากนั้นหมกไว้แล้วก็มาเปิดมาเปิดทำทำอีดมันจะเป็นอย่นี้เนาะคันว่าบอท่านจะแต่ไฟลมันจะเป็นอนยน่นี้เป็นไฟแนบเนาะอันล็อก vivo y เก่าหนึ่งไอหลังจากเขาแต่ไฟล์แล้วมันจะเป็นอย่นี้หลังจากนั้นให้แต่ไฟล์ตัวนี้เนาะ อ่านมาจานนังได้นี่อัดดาบะหลังจากเขาแต่งตัวนี้มันจะขึ้นอยู่นี้แล้วแต่งไฟตัวนี้มันจะขึ้นอยู่นี้แล้วก็แต่งไฟตัวนี้จะขึ้นอยู่นี้หลังจากนั้นเขาเปิดโปรแกรมแพททูลด้วยเนาะเปิดทอมิทมันจะโบมีมันจะโบมีแบบนี้เนาะทอิทเขาก็บับเพิ่มกดบอนนี่ แล้วก็ามาเลือกเอาตัวนี้บ <tr ick> bon, นไฟล์อันล็อกวีโววายเก่าหนึ่งไอกดอันล็อกแล้วก็มาเปิดบนตัวนี้เ no. นาะอันล็อกวาเก่าหนึ่งไอที่เข้าได้แต่ไฟล์บางกี้นี้แล้วกดเพิ่ม จากนั้นตัวที่สองมนตัวนี้นี่เนาะเพิ่มเพิมเพิมตัวนี้กดออกแล้วก็กดตัวนี้เพิ่มจากนั้นเท้ากาับไปที่ format format ล้วกามาเลือกเอาเมนู format face เพื่อเขาใส่ขาให้มันเนาะเากันยาวางขันว่าเข้ออยากปดอ่ารหัสผ่านหน้าจอเนาะทำบิทเขากับเข่าตัวนี้แล้วก็มาเลือกา u โตไฟล์ทำบิทที่มีเสือ mt า MT67 65ี android คี skater แล้วก็กดคลิกคว้าเนาะคลิกคว้าแล้วก็บโอเพ่นวิดโอเพ่นวิดแล้วก,วววก็มาเลือกตัวนี้เนาะเวิร์ดแพทหนึ่งนะบอกระคิกเพื่อเข้าสอกหาคาคาของมันเนาะคาที่ห้าสิบไปวางใส่ละอาโค้ดของไฟล์ฟอร์แมตนั้นแล้วมากกดเอาวันนี้ กระสอบฮะเขากดพิมพ์คำว่า user data user data แล้วก็กด f i n t แล้วก็เลื่อนลงเนาะสองคำว่า user data แล้วเลือกไฟล์ที่มีชื่อว่า แถวที่มีสือ่อ Linear Start Add แล้วก็ทาซีไว้ Copy Copy แล้วไปวางใส่บอนตัวนี้เนาะ Block t e m p l t กดวางจากนั้นเอาตัวที่สองเมนแถวที่มีสือ่อ Partition Size แล้วก็ทาซีไว้ Copy ไปวางใส่ตัวสุดท้ายเนาะจากนั้นกด Start เลย จากนั้นเขา้ากะเกียมโทรศัพท์เนาะแล้วกะเสียบสายตัวนี้สายเสื่อมต่อแล้วกะกดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเนาะพร้อมกันกดค้างไว้แล้วกะเสียบสายตัวนี้กดปุ่มตัวนี้เพิม่มเพิ่มเสียงลดเสียงกดค้างไว้แล้วกะเสียบสายเนี่ยเกียมจแลน สันนี่สำเร็จแล้วนอรลรากะต่อไปถ้าลองเปิดเครื่องเบิงเห็นป่จะเกิดแน้นี้เริ่มระบบใหม่ค่อนข้างใช้เวลาแน่นาะในการเข่าสู่ระบบ สำหรับ vivo oppo มนสามารถใส่โปรแกรมเฟสทูนได้เนาะบางรุ่นแล้วก็บางรุ่นมนบสามารถใส่ได้เขา reset รหัสหน้าจอหรือว่าล่างรหัสหน้าจอคันว่าเขาเข้าระบบบ่ได้เนาะมันยังติดรหัสมันยังติด google account ข <ly> ้อจะเป็นได้ เฮ็ดหอบซองเนาะหอบซองโดยการใส่ uh, FRP เนาะสวยรหัส FRP ก็อยู่ในอยู่ในไฟล์ที่เขาขนหาบางหนึ่งคือกันรหัสตัวเนาะบ่ยางเนาะสำหรับไฟ uh, มีปัญหาบอกเข้าใจยังกับสมัติคอมเมนท์ถามได้เนาะแล้วก็ไฟล์ดาวนโ์โหลดแมืนคอยสิป,ปะยูลิง ลิงดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปของวิดีโอของขอยนอนอค่อนข้างอยากใส่เวลาดนนอนในการบุ๊เข่าเครื่องเข้ามานานนี้ให้กดไปทีต่างค่าโทรศัพท์เหลือภาษาไทยที่อู่ใส่ประเทศลาวเกา่าตอนนี้กดถัดไปเลย ไม่ขัดล็อกสังเกตเบิ่งกำลังกดสอบข้อมูลเมื่อมันติด Google Account นี่นะครับก็จะเป็นไในเฮ็ดซองหอบเนาะหอบทำอิทแมนเฮารีเซ็ตรหัสผ่านหอบที่จองแมนเฮาบพัด Google Account เนาะขั้นตอนก็ แบบแบบเดียวกันเนาะเขาฟอร์แมตคือเก่าแล้วก็เขาเมนวนจากนั้นให้เขาเลือกบอนไฟบนไฟตัวนี้คือเก่าเนาะ vivo w h i t เกาหนึ่งไงค i c ตัวนี้คลิกครัว open wid word pad เขาพิทีไฟพิมพ์คำว่า fr กดไฟแนกกดกากระบาทแล้วเลื่อนลงสังเกตเบื้องตัวนี้เนาะแล้วมันเหลือเอาไฟตัวนี้ไลนเนียสตาร์ทแอดมาค็ปีเอาตัวนี้ไปวางใส่บนนี้แถวแถวทัิดเนานะบีกนะินะ้งแอด วางวเอาตัวที่สองมาเหลือเอาตัวนี้เนาะพาร์ติเซนทรายนึกผัด,ผดเดินกลับไปกัปปีมาวางใส่วันนี้กดวาง จากนั้นกด Start ทันตอนนี้เฮาปิดเครื่องโทรศัพท์ปิดเครื่องนะเฮาก็กดอ่าปุ่มกดปุ่มเพิ่ม,ม,มเสียงลดเสียง นีเนาะกดปุ่มตัวนี้แล้วก็เสียบสายตันนี้สําเร็จเนาะเฮากับปิดเลยถอดสายเปิดเครื่องเบิ่ง ขามานานนี้ให้กดไปที่ต่างค่าโทรศัพท์เหลือภาษาไทยทียูส่ประเทศลาวคือเตาจนี้กดถัดไปเลยไม่ขัดล็อกสังเกตเบิงกำลังกดสอบข้อมูล นี่เห็นบอมันจะบอติดแล้วเนาะล่ะ g o กูเกิ c แอคา t หรือเปล่าจะบอติดอีเมลเก่าเนาะเขาสมารอ่ากดข้ามใดเลยปึ๊บกดข้ามนี่กับข้ามขั้นตอนนี้ข้ามถัดไปข้ามใส่งานทันที ชือว่าใส่ได้ปกติเนาะวิธีการนิบพานเนาะต่อไปมีแต่ว่าเขาลงซื้อเขาใส่ลงซื้อ Gmail เขาใส่เขาเครื่องโทรศัพท์จนสำหรับคลิปนี้กับขอขอบใจเนาะทุกๆคนที่เขามาเบิงคลิปของข่อยเนาะคันว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ข่อยเหตุคลิปต,ต่อไปเนาะถ้าว่าบอขาใจบ่อนได หรือว่ามีปัญหาบันใดก็สมารถคอมเมนต์ถามใดเนาะคอยสีอ่าตอบตามความเข้าใจาของคอยเนาะจบคลิปสบายดี